สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีช Wonderpeach นะคะคลิปวันนี้นะคะพีชก็จะมาแต่งหน้าโดยใช้เครื่องสำอางจาก 7-Eleven นะคะไม่ได้แต่งกันมานานแล้วเราก็รู้สึกว่ามีของใหม่หลายชิ้นที่อยากลองแอบเห็นแล้วก็ไปซื้อไปสอยไปนู่นไปนั่นไปนี่คือของในเซเว่นตอนนี้คือเยอะมากๆจริงๆนะคะนี่ก็คือของที่ทยอยซื้อมาจากเซเว่นนะคะมีเยอะมากทุกคนวันนี้เราก็จะมาเริ่มที่รองพื้นก่อนเลยนะคะได้มา2อันไม่รู้ว่าอันไหนจะดีอันไหนจะบงเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะคะอันแรกเป็นของ SMOOTO ทุกคนนี้มันแบบมี2อันใน1ซองก็จะเป็นตัวที่เป็น BB ครีมแล้วก็มีความ matte อันนึงแล้วก็เป็น dewy อันนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันเลยแล้วกันแต่พี่ว่าว้าย ไม่ทันได้ทำอะไรก็คือหลุดฟลุปออกมาเลยจ้ะ นี่นะคะอันนี้เป็นหน้าวาวอันนี้เป็นหน้า matte นะพีชก็ว่ารู้สึกหน้า matte นี่สีแอบดีสีแอบไปด้วยกันกับเราได้ เอ้า สีแบบพอดีมากหน้า matte หน้า matte ได้อยู่ส่วนหน้าวาวนี่เดี๋ยวเราเอาไว้แบบจังหวะไฮไลท์ เฮ้ย ฉ่ำมากเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรามาลอง cushion matte ปกปิดอันนี้ของ J24 นะคะเป็น cushion matte ปกปิด BB Matte Cushion SPF 50 PA 3บวกแล้วก็มีตัวที่เป็นพัฟมาให้ด้วยเดี๋ยวนี้ซองแบบนี้ก็เก๋ดีเนาะ cushion ฝั่งหนึ่งพัฟฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาลองสีก่อนว่าอันไหนรอดแล้วเดี๋ยวพีชจะเลือกอีกทีหนึ่งว่าจะใช้อันไหนนะคะ J24 นะคะ รองพื้นอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเลย เดี๋ยวนี้รองพื้นพวก BB ในเซเว่นเขาปรับสีดีขึ้นนะทุกคนก็จะแบบไม่ค่อยเทาเท่าไหร่เว้ยนี้จะเนื้อเข้มข้นกว่า J24 จะเข้มข้นกว่า SMOOTO SMOOTO จะมีความบางแล้วก็เหลวกว่านะคะเดี๋ยวลองปะสี เดี๋ยวเราจะใช้รองพื้นของ J24 นะคะแล้วก็ตบด้วย BB หน้าฉ่ำวาวของ SMOOTO ละกันอ่ะรวมร่างกันเลย พัฟก็คือมีความบางมากแต่เราก็จะใช้พัฟที่เขาให้มานี่แหละจะได้ง่ายนะคะเราก็จะใช้รองพื้นตัวนี้แตะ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 เนื้อมันแอบมีความ เข้มข้นอยู่นะ เขาเรียกอะไรอะผ่องดีไม่ได้แบบเหลืองเข้มเกินไป เนื้อ BB แอบดีนะทุกคนมันมีความแบบครีมมี่แล้วก็ เนื้อนุ่มนะคะปกปิดได้กลางๆเลยแล้วสีแบบสีผ่องสวยมากแต่รู้สึกว่าอีพับเนี้ยกินรองพื้นแบบ รองพื้นหายไปเยอะมากอะเหมือนโดนดูดเข้าไปเป็นหลุมดำหรือว่ายังไงอึบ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 ใช้การตบแบบนี้แล้วกันนะคะปั๊บปั๊บปั๊บ ตัว BB Cushion คือดีมากทุกคนเฮ้ย before after สวยมาก รองพื้นก็คือแน่นขึ้นเลยพอเราใช้มือ เพราะว่าตอนแรกเหมือนแบบพัฟมันกินไปอ่ะ นี่จะกินรองพื้นใช่หรอ เดี๋ยวเราจะเติมความวาวนะคะ ด้วยตัว BB หน้าวาวของ SMOOTO อันนี้เลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็ลงจุดไฮไลท์ตรงนี้นะคะ วาวเลยอะ วาววาวเลย ส่วนใต้ตาอันนี้เราต้องไปแบบซ่อมนิดนึงก่อนเพราะว่าใต้ตาแบบไม่โอเคมากๆเลย มีแถวนี้ไหมอ่ะ อันนี้ก็ได้ งานแก้มวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นสิ่งนี้ทุกคน Baby Bright Lip and Cheek Velvet Cherry Blossom สียูสุทีมันน่ารักมากเลยอ่ะ คือแค่เห็นสีก็รู้สึกว่าฉันอยากซื้อมาแล้วนะคะ นี้เบอร์ 01 ทุกคน packaging คือดีมาก งานเกามาก คือดูดีมากเลยอะมากกว่าแบบของที่ขายในเซเว่นอีกอะสีก็คือมีความเข้ม เข้มกว่าที่คิด เข้มกว่าที่ตั้งใจไว้อะสีก็คือส้มมาก ส้มเลยจ้า พับของเรา ตบเลยจ้า คือก็แค่เกลี่ยก่อนในมือแล้วก็ใช้พัฟนะคะ ตบไปเลยจ้า เรียบร้อยสีส้มคือน่ารักมาก แก้มแบบส้มในส้ม ส้มที่อยากได้ ส้มที่ต้องการนะคะนี่เหลือคือความส้ม แล้วเดี๋ยวเราจะใช้แป้งกัน แป้งตัวนี้เป็น POND'S Blurring Filler Translucent Powder นะคะ นี้เห็นบตบกหลายท่าน ยูทูบเบอร์หลายท่านใช้ แล้วก็มันน่าสนใจดี แล้วจริงๆเราชอบแป้ง POND'S อยู่แล้วด้วยนะ ตัวที่เป็นแบบสีชมพูคือใช้ตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะคะ ของใหม่จริงๆก็ฉันเพิ่งแกะเมื่อกี้เลย หอมๆนะ แต่ขอใช้แป้งแล้วกันทุกคน มันจะได้แบบง่าย แป้งแบบหอมๆ แล้วก็มีความสีนวลๆ อ่อนๆ เบลอจริงไหม อุตะ เบลอจริง เบลอเลยอะ ผิวแบบดูเนียน ดูละมุนเลยทุกคน นี่แป้งฝุ่น เนียนมาก แต่ว่าจะติดเรื่องการที่ว่าเขามีน้ำหอมนะคะ ถ้าใครแบบไม่ชอบเครื่องสำอางมีน้ำหอม พี่ว่าแบบกลิ่นน้ำหอมอันนี้แอบแรงไปนิดนึง แต่ความเบลอคือชนะเลิศ ความเบลอคือเอาไป10 10 10เฮ้ยเบลอจริง อยากซูมให้เห็นเลยว่าแบบมันเบลอจริงๆทุกคนเนี่ย เมื่อกี้เราลงรองพื้นตัว BB Cushion เรายังแอบเห็นรูขุมขนนะ คือมันไม่ได้เบลอ แต่ว่ามันแค่แบบปกปิดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอใช้แป้งตัวนี้คู่กันไปคือเบลอ แต่งตานะคะ มีของเล่นใหม่เยอะเหมือนกันทุกคน อันแรกเป็นตัว Magic Glitter นะคะ นี่ของ ROYAL BEAUTY ก็เป็น glitter ที่มีขายในเซเว่นแล้ว ปกติก็คือหายากมากนะคะ แล้วเป็นคนติด glitter มากเลย เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้ด้วยกัน แล้วก็อันนี้เป็นของยี่ห้อ INN นะคะ 2 in 1 Dolly Wink Eye เป็น Eyeliner แล้วก็มีตัวที่เป็นแบบคล้ายๆกับ Eyeshadow Wing อะค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็มี palette อันนี้ของ U STAR นะคะ Angie Idol Multi Palette นี่หน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็มี Eyeshadow Base นะคะ สี Sweet Peach ของ NAMI นี่หน้าตาแบบนี้นะคะ เรามีอายไลเนอร์ของ BROWIT by น้องฉัดนะคะ ตัวนี้คือ High Technique Duo Eyeliner เป็นอายไลเนอร์แบบดินสอ แล้วก็เป็นแบบเมจิกในแท่งเดียวกันนะจ๊ะ อย่างนี้เลยชึบนี่หุยเลิศคิ้ว คิ้ววันนี้จะใช้ของ AR นะคะ 3 Step Brow Curve นั่นเอง ก็จะมีทั้งที่เป็นดินสอ แล้วก็เป็นตัวฟองน้ำ cushion แล้วก็เป็นแปรงนะคะ พีชว่าอันนี้คือตอบโจทย์เรา เพราะรู้สึกว่า cushion มันทำให้แบบคิ้วเราดู soft ลงเลย ก็ไม่ต้องพกแบบ palette ฝุ่นอะไรอย่างนี้ พีชจะเริ่มที่ base ก่อนแล้วกันนะคะ เราจะใช้NAMI ก่อนเลย 401 นะคะ Sweet Peach วิสีแน่นอยู่นะเนี่ย มีประกายแบบ shimmer นิดๆแล้วก็สีแบบเราขอบตาล่างด้วยเลยทีเดียว สิ่งต่อมาจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตาวิ้งสวยไฮไลท์ผิวออร่า glow ไร้ดั้งโด่ง ยังไม่เห็นเลยว่าข้างในเป็นยังไง หุยว้ายแม่หลง ทำอะไรไม่เคยหล่นบ้าง U STAR นะคะอุ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ คล้ายๆของเกาหลีเลยทุกคน แล้วเขาก็จะมี อันนี้มาให้ด้วย เป็นแบบจุ่มจุ่มจิ้มจุ่ม ปาดเลยแล้วกัน อันนี้เขาจะเวลาใช้ก็น่าจะใช้แบบนี้นะคะ เท่าที่เคยเห็นของคนอื่นฟรึบเด็ก แล้วก็ตึ้งออกมาแล้วนะคะ แบบนี้เลย พีชจะลงบนตาเลยนะ เห็นไหมคะ สวยอยู่นะ ก็งงดี แต่มันก็ฝุ่นนะ หมายถึงว่าใช้แปรงอะ แทบไม่ขึ้นเลย เติมช่วงหัวตากับหางตา ประมาณนี้ขอบตาล่างนะคะ พี่จะลงช่วงตรงกลางเนี้ย อันนี้ของ INN BEAUTY นะคะ Dolly Wink Eye อึส นี่เลย แทนเป็นอายไลเนอร์ สีน้ำตาล สวยงาม แล้วก็อันนี้เป็น อ๋อเนี่ยอันใหญ่ ตอนแรกนึกว่าเป็นหัวเล็กนะคะ วิงวิง Dolly สีชมพู สีมันแอบ matte matte แล้วก็ทึบๆนิดนึงอ่ะ พี่ก็เลยคิดว่า อาจจะไม่ใช้เลยไง เราลงนิดนึงแล้วกัน เนื้อมันก็ creamy อยู่นะทุกคน แล้วก็ สีก็แอบชัดอยู่ แทน เฉยๆนะ พอลองบนมือแล้วมันแอบแบบแห้งไปนิดนึง เนื้อแอบแห้งไปหน่อย คือดูรูปอะมันแบบเหมือนวิงอันนี้ แต่ไม่ใช่ มันคืออายแชโดว์ข้างบนเว้ย อ๋อเหรอ อ้าวเหรอ นี่คือคิดผิดไปเอง สิ่งนี้กันดีกว่านะคะ เพราะอันนี้คือ Magic Glitter Glitter เนี้ย คือคาดหวังแล้วนะ ดูจากตรงเนี้ยคือคาดหวังไว้สูงมาก เรามาลองกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในเซเว่นมี glitter ขายแล้ว อันเล็กน่ารัก แล้วก็ สีอุ๊ยสีก็วูบวาบวูบวาบอยู่ทุกคนดูดิ ตาต้องฉ่ำแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ขอฟาดเข้าไปตรงกลางนี้เลยนะคะ ให้ดูดิสองข้าง ข้างนี้กับข้างนี้ ตรึงเขียนอายไลเนอร์กันดีกว่าอายไลเนอร์จะทำให้แบบตาเรา พลิกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะให้มันแบบว้าวขึ้นมาเลิศขึ้นมาอีกอันนี้เป็นของ BROWIT พี่จะใช้ฝั่งที่เป็นดินสอลงไปก่อน นี่เลยเราจะเขียนหางก่อนนะคะ เขียนหัวด้วย เขียนอายไลเนอร์แบบดินสอเสร็จนะคะพีชจะใช้แบบฝุ่นโดยที่อันเนี้ยคือมาจากตัว eyebrow ดินสอเขียนคิ้วนะคะแล้วเราจะ tap ตรงนี้นิดนึง feeling แบบเบลอๆฟุ้งๆนะคะ แล้วก็ขอบตาล่างด้วยเลยนิดนึง นิดนึงนิดนึงแล้วปาก <laughs> คือเป็นอะไรเกรงสุดชีวิตโอเค นี่คือตาที่ได้จากอายแชโดว์ต่างๆนะคะใน 7-Eleven พอใจอยู่นะสมมุติเราไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วลืมกระเป๋าเครื่องสำอางก็คือเข้าเซเว่นได้นะคะรอดอยู่อาจจะไม่ต้องใช้ทุกอันแต่พีครู้สึกว่ามันก็สามารถ create look ได้แบบไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยขึ้นอีกนะคะเดี๋ยวขอดัดขนตาก่อนนิดนึง มาสคาร่านะคะก็คือของน้อง INN Beauty เช่นเคยอันนี้คือ Magic Lash Curl นะคะเบอร์ 01 Long Black Packaging มันเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้ก็เก๋นะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ฉันต้องทำไงต่อ วิ มาสคาร่า แปรงมันแบบ เคลือบเส้นขนตาได้ดีเลยแต่ที่ชอบคือมันเคลือบขนตาแบบเรียงเส้นดีอะทุกคน แปรงเติงก็คือโอเคเลยนะ นี่ ฟาดเข้าไปตามาแล้วค่ะปังพุ่งมากทุกคนวิงคือสวยมากจริงอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ทีละอันนะคะว่าไหนพีชชอบอันไหนพีชเฉยๆนะแล้วการเขียนคิ้ววันนี้เราจะใช้ AR 3 Step Perfect Brow Curve นะคะ เฮ้ยมันคุ้มนะทุกคนมันได้แบบดินสอใช่ปะแล้วก็ได้แบบฝุ่นซึ่งแบบฝุ่นเมื่อกี้เราก็เอามาลงเป็นแบบ อายแชโดว์อ่ะโอ้ก็คือสวยอยู่นะนี่ดินสอนะคะนี่แบบฝุ่นแบบฝุ่นจะติดแดงนิดนึงไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกันเดี๋ยวเรามาเขียนกันเลยนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนี่ spoolie ปัดก่อน ค่อยๆอุ้ยแบบฝุ่นมันแดงอ่ะเอาลงตาเอาลงเขาเรียกนะลงไอเป็นอายแชโดว์สวยแต่ว่าพอเอามาเขียนตรงนี้มันแบบ ติดแดงไปนิดนึงไม่นิดอะ แดงอมชมพูเลยจ้ากลัวคิ้วจะแดงไปชึบ ชึบ เนื้อมันจะมีความแบบเป็นแว็กซ์นิดนึงนะคะมันแบบลื่นๆแล้วก็ แต่สีอะชัดสีอะโอเคเลยสีแบบใกล้เคียงกับผมพีชมากๆเขียนง่าย ตรงนี้เขียนง่ายดีชอบชึบ เดี๋ยวพีชลองตามด้วยมาสคาร่าดูทุกคนแล้วก็ ปัดคิ้วให้ตั้งดูซิว่าจะตั้งไหม เป็นเส้นอะมันไม่ทำให้คิ้วเราดูกองนะคะ คิ้วมาก็คือหน้าเป๊ะขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สิ่งนี้ที่เป็นอายแชโดว์ของเขา เขาบอกว่ามันเป็นไฮไลท์ได้เลิศด้วย พีทก็ไม่เชื่อถ้าเรายังไม่ลอง ลองเลยแล้วกัน จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย สวย สวยอยู่นะ เอ้า เป็นไฮไลท์ก็คือดีนะคะเนี่ย สวยเลย อันนี้ก็มีขายในเซเว่นนะคะ ของ CATHY DOLL นี่ อันนี้คือ 3D Face Forward นะคะ Contour Kit ขอดั้งด้วยเลย นี่ ปัดดั้งนะคะ ดั้งต้องมาแล้วงานเนี้ย เฮ้ย ได้อยู่ แต่ขอดั้งพุ่งๆก่อนนะ ลิปวันนี้นะคะ จะใช้เป็นของนามิ อันนี้คือเบอร์ 05 Peach Nude นะคะ Peachy Nude เราจะลงไปก่อน แต่ว่าพีชจะลงแบบให้เลยขอบปากขึ้นมานะคะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่เน้นกระจับปากอะ แต่จะทาให้มันเบลอๆขึ้นมาเลย ก็คือสวยเลย นูดดีมาก เสร็จแล้วนะคะ จะใช้สีแก้มของเราก็คือน้องยูสุที Lip and Cheek ของ Baby Bright นะคะ นี่เราจะลงแบบด้านในก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยลิปอันนี้ น่าใช้มากเลยนะคะ เป็น Velvet Lip ของ SMOOTO นะคะ นี่สี Just Peachy แล้วก็ Dewy Glow นะคะ เดี๋ยวขอดูสีก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อยากได้ Dewy Glow เนี้ย Glow มากแม่ Gloss Gloss เอาอีกสีหนึ่ง Wild Rose นะคะ แตะด้านใน อันนี้ของนามิเหมือนกัน ลิปเยอะเนาะ ทาทีเดียวเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ makeup look วันนี้ เดี๋ยวเจ๊ขอไปทำผมก่อนนิดนึง เอาให้ fierce เอาให้แซ่บเป็นอาจุมาสุดแซ่บก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เย้ แต่ ค่าอะไรของกูเนี่ย <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคที่แต่งด้วยเครื่องสำอางจาก 7-Eleven คือมันไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมทุกคนว่ามันจะออกมาพุ่งอลังการขนาดนี้ คือตอนแรกพี่แต่งไปแต่งมาแต่งไปแต่งมาเฮ้ยจากอีเจหน้าแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย ได้ลุคนี้ขึ้นมารู้สึกประทับใจมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเมาส์มอยกันดีกว่าว่า first impression ของพีชแต่ละชิ้นเนี่ย อันไหนเป็นยังไงบ้าง Cushion Matte ของ J24 นะคะ ตัวนี้พี่รู้สึกว่าเกลี่ยง่าย รองพื้นเนื้อดี ให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ การปกปิดก็คือปานกลาง แล้วก็มันไม่ค่อยมีอะไรที่จะรู้สึกติได้แล้วสีมันคือดีมาก ส่วนตัวอันนี้เนี่ยค่ะ SMOOTO อันนี้เราไม่ได้ใช้ฝั่งที่เป็น BB Matte นะคะ แต่ว่าตัว BB Wow เนี่ยพี่รู้สึกว่าให้ผิวที่ดูกระจ่างใสขึ้น มันดูแบบ glow มันดูแบบหน้าดูมีมิติขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าใครที่แบบชอบงาน glow glow ลองผสมกับตัวรองพื้นก็อาจจะได้อีกลุคหนึ่งก็ได้ แต่รองพื้นเนี่ยที่พีชไม่ได้ใช้เพราะรู้สึกว่ามัน matte แล้วก็สีเพราะว่ามัน drop นิดนึงมันแอบเข้มสำหรับผิวเราไปหน่อยนะคะ ฉันไม่ได้รับการว่าจ้างหรือเขาส่งมาให้ฉันซื้อเอง ซื้อตามเพื่อนๆหลายคนที่เห็นเขารีวิวนะคะ ก็พบว่ามันดีมาก คือความเบลอผิวอะไรอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์ตั้งแต่คือตอนแรกที่ใช้นะคะ แต่เรื่องคุมมันอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้รู้สึกว่านางคุมมันนะ มันแค่แบบงานแบบผิวนวลๆผิวเบลอๆขึ้นมาตัวนี้คือแบบเฮ้ย I'm happy ฉันชอบมากเลยไม่คิดว่าแป้งพรจะแบบทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะคะ 35 บาทเลิศค่ะ sis แล้วก็มาถึงงานแก้มนะคะ ที่เราใช้ตัวนี้ไปเพราะว่าเขาเขียนไปเลยว่า Lip and Cheek นะคะ สามารถใช้เป็น blush cream ได้เลย เนื้อดีมาก สีน่ารักมาก ความส้มความยูสุทีคือแบบว่าแอบ happy สุดๆ แล้วก็มาถึง palette นี้ดีกว่า เพราะว่า palette นี้ก็คือใช้บ่อยเหมือนกันนะ ทุกคนมันเป็น palette ที่ถูกและดีสำหรับพีชเลยแหละ ตัว shading ทำออกมาได้ดีมากนะคะ แล้วก็ blush ตัวนี้มันจะมีความแบบ feeling นา orgasm อะทุกคน แต่มันไม่ได้ชมพูขนาดนั้นมันจะมีความติดส้มขึ้นมาอีกนิดนึง ให้ความวาว ให้ความแบบผิวดูดีอะโอเคเลยนะคะ ไม่ได้เน้นรูขุมขนเลย ส่วนเจ้าสีอ่อนตรงกลางนี้เอามาปัดหน้าแก้มบางๆ ก็น่ารักมากๆนะคะ เป็น palette อันนึงที่คุ้มแล้วก็เหมาะสำหรับน้องๆวัยนักเรียนนักศึกษานะจ๊ะ เอาไปเลยให้ love เลยนะคะอันนี้คือแบบชอบมากเบอร์ 01 Sweet Peach นะคะ ลงมามันอาจจะเข้มนิดนึงแหละ ถ้าจะใช้แบบสีเดียวใครที่แบบไม่ได้แต่งตาชมพูมากหรือส้มมากจะรู้สึกว่ามันแปลกๆ แต่ว่าถ้าใครที่แบบแต่งประมาณพีชอย่างเงี้ยคือลงเป็น base ก่อนแล้วสวยมากจริงเนื้อเกลี่ยง่าย shimmer กำลังดีนะคะ อันนี้ work พา multi palette นะคะ ตรงๆเลยว่าเฉยๆ มากๆเลย ต่อให้แบบทำเป็น packaging อะไรน่ารักขึ้นมา พี่รู้สึกว่าอายแชโดว์ในเซเว่นมันมีดีกว่านี้ แล้วก็งานๆนะจ๊ะ อุ้ยสิ่งนี้ไม่พูดไม่ได้ ตาวันนี้จะไม่ปังเลยถ้าขาดสิ่งนี้ไป อันนี้คือ ROYAL BEAUTY นะคะ Magic Glitter เท่าไหร่นะซอฟ69ป่ะ เออ69 บาทอะมันดีมากแล้วอะมันทำให้ตาเราพุ่งลุควันนั้นคือถ้าแบบจ่อมๆงงๆงอมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยไปไม่ถูกฟาดไปจ้ะมันเลิศมากสิ่งนี้เจให้ผ่าน10ผ่านไปเลยนะคะ ส่วนสิ่งนี้ของ INN BEAUTY นะคะ Dolly Wink Eye ตรงๆคือเฉยๆ คือถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะพี่ชอบของน้องฉัดมากกว่า เพราะว่าตัว Eyeshadow เขาอะมันเนื้อเหมือน shimmer หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะส่องแสงกว่านะคะ มันไม่ได้ปังมากในความรู้สึกเรา แล้วก็นี้ BROWIT ตัว High Technique Duo Eyeliner นี้คือดี ใช้มาสักพักแล้วนะ คือชอบอยู่แล้วซื้อเองด้วยนะคะ ตัวนี้คือดีเลย เนื้อดินสอเขียนง่าย แล้วก็เนื้อ liquid ก็คือดีแบบทุกอย่างอะโอเคเลยนะคะ ในราคาที่แบบ100กว่าบาทมั้ง 99 หรือ100กว่าบาทนี่แหละ ก็เลิศนะคะ มาถึงมาสคาร่า มาสคาร่านี้พีชว่ามันให้ขนตาที่แบบ แผ่เป็นเรียงเส้น แล้วก็ โอเคเลย ก็ถ้าใครมีขนตาที่พื้นฐานดีอยู่แล้ว เราว่าอันนี้ก็ตอบโจทย์นะ มันไม่ใช้ไปแล้วรู้สึกว่าขนตาไม่ได้ตกไม่ได้งอมลงมา แต่ก็ไม่ได้เด้งมาก แต่เรียงเส้นสวยนะคะ ก็ไว้เซ็ตคิ้วก็ได้เช่นกันนี้เลย งานลิปนะคะพีชใช้ทั้งหมด 3 ตัวเนาะ อันนี้เราพูดไปแล้วว่ามัน work นะคะ แล้วก็นามิ2ตัวนี้ก็คือดี ดีแบบมาตรฐานของนามิอยู่แล้ว ถ้าลิปของนามิในเซเว่นอันนี้พีชให้ผ่านทุกอันเลยนะคะ ส่วน SMOOTO Glow อันนี้คือ Dewy Glow นะคะ ฉันชอบ ฉันพูดเลยว่าขาด gloss ไม่ได้อะ เออ หอมๆด้วยนะคะ ดีเลยค่ะ แต่ว่าแค่สีนี้มันใกล้เคียงกับที่ทาไปบนปากอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้อยากจะใช้อะไรมากมาย คือทุกคนนึกออกปะ 2 in 1 อะ matte แล้ว gloss แล้วเรารู้สึกมันเป็นอะไรที่คุ้มค่าดีมากนะคะ แล้วบางครั้งเราไม่ได้ทา gloss ทุกวันนะ การจะซื้อ gloss แท่งหนึ่งบางทีมันก็แบบ เฮ้ย ไม่ได้จำเป็นอะไรอย่างงี้ ซื้อแบบนี้เลยเลิศเป็นการลองของใหม่ในเซเว่นที่รู้สึกว่า เอ้ยอะดีอะชอบอะคือมันดีอะทุกคนดูหน้าอะ เราว่าได้อยู่นะ นี่คือแบบถ้าไม่บอกว่าของในเซเว่นนี่คือไม่รู้เลย แล้วก็สวยอะโอ้ไม่รู้ทำไมชมตัวเองอะไรขนาดนี้ แต่พี่ว่ามันสวยแล้วพี่ก็ชอบลุคนี้มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าให้ชมกันอีกแน่นอน อยากดูคลิปอะไรยังไงก็บอกกันได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe channel ของพี่นะคะ วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ว่าพี่เคยได้มาอันหนึ่งที่มันต้องแบบเป็นฉีกอะซึ่งเราว่ามันแบบไม่โอเค แล้วก็ถินโยดทุกคนดูความร้ายกาจของนาง ไม่งั้นต้องไปนอกห้องแล้วนะ ไปนอกห้องเลย ค่ะหนูจะเอาอะไรคะ หนูจะอะไรคะอ่ะทำไง ขออะไร ขอมือข้างนั้นเนี่ยข้างหนึ่งโอ้โห ลูกขอจนลูกจะหงายหลังเลยเนี่ยพอแล้วนะ สองคำพอแล้วนะ กอดหน่อยกอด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 มาหามาก่อน